ได้ฉีกไป เรียกเรียก โอ้ เฮ้
มันมันดาลงไปใส่ตา ใส่แบบนี้นะเถียงไม่เอาหอม
เฮ้ลูก
โลนะให้โลนะ
หูดูหูดู
เดี๋ยวว่าคุกอ่ะ
เยี่ยมมากลูก เอาไหมเอาไหมเยี่ยม
ป้า
เดอร์อย่าให้เขาได้เล่นนะลงไปช่วยหน่อย อย่าให้ตัวได้เล่นนะ
เลิกครับเออลูกครับผมแม่ อย่าให้พลิก
เล่นอย่างคนไง เลยหน้าเล่นน่ะได้คมหน้าเล่นน่ะ
เออ เยี่ยมมาก
ทำไปเตือนเตือนนะ
เยี่ยมมาก
เร็ว เร็ว
เล่นเร็วเล่นเร็ว อะไรโอเค อะไรโอเค
เยี่ยมมากโหเยี่ยมมาก เยี่ยมมากโหเยี่ยมมาก
สีเสียนหัว นี่เลิศลูก
เดี๋ยวต้อง
เยี่ยม
แม่นครับป้าโบเล่นเป็น เขาอ่านอย่างว่าลูกเนี่ย ถ้าบดนี่เขาแบบบัดถึงจะว่าเขาไล่เขามาไล่เป็นยืนจักเนี่ย
อย่าให้พลิกอย่าให้พลิก โอเคขอโทษด้วยขอโทษเพื่อนด้วย ดูตามนะ สองตัวมันซ้ำบอกไปไหนเนี่ยไป
แล้วประวัติตั้งหน้านี่สามสี่คนกับพอแล้ว
ก็สองเบอร์เ
เออมันอยู่ช่วยกันเนี่ยสองคนแล้วมันอยู่ช่วยกันเนี่ย ไปแม่มันเล่นกับสามคนได้แล้วเนี่ยสามสี่คนมันเนี่ย มันวิ่งทุกตัวเนี่ยสี่คนนี่เนี่ย
เยี่ยมมาก กูเล่นเร็ว โอ้ดู เยี่ยม เยี่ยม
โอ้ไอ้โก้ช่วยหน่อย
เดินได้ละได้ได้ละ
เอาหน่อยนิดนึงเอาหน่อยนิดหน่อย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ให้พี่ลูกโอเค เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยโอ้ยผมเป็นยังผมเป็นยังลูกเอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ช่วยเล่นสี่คนเนี่ยมันคน เออไปช่วยเล่นสี่คนเนี่ยมันไว้ใต้สองเนี่ยมันสี่ก็ห้าคนที่นี่สู้กันอยู่
เยี่ยม
มันเล่นเป็ด
เดินดูบอล เฮ้ยก้า เอาไหมเอาไหม
เนาะ แม่ซาคนเดียวแล้วเนาะถ้าเป็นของผมกับบาง มันจังว่ามันน้องๆมาแล้วเนี่ย
เยี่ยมมากลูก
ไม่ไม่มันพยายามฉีกหนีอยู่ไปหาที่ว่าที่ว่างอยู่ แต่มันช้าหน่อย พยายามไปหาที่ว่างอยู่
บึ๊บเก้าบึ๊บบึ๊บเออ
ดันขึ้นมาก้าวยาวแล้วนะ
เออเยี่ยม งูกระตุ้นเพื่อนหน่อย เออกล้าเล่นลูก
อันเดอร์ยืดออกมาสิลูกหาที่ว่างดิมันกองอยู่ตรงนั้นน่ะ
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม
ยืดออกมาเด้อยืดออกมา
ต่อไปลูกต่อไป เอาไหมเอาไหมเอาไหม ให้เร็วโอเค โอ้ พอพอพอผู้พอ
เด้อแยกกันไม่ต้องไปอยู่ใกล้กันลูก
เพียง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้อยู่ได้อยู่
เอาไหมลูกเอ้
เอาไหมเอาไหม
เอาละครับเริ่มนะครับ เอาทีเคนะโอ้โหกาหวดเลยนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ อย่างที่บอกครับการเตะจากครึ่งสนามก็มีข้อดีข้อเสียเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเตะไปเลยนี่วัดดวงไปเลยนี่ถ้าไม่เข้าประตูนี่กลายเป็นว่าอีกทีมได้ครองบอลแทนนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องแบบว่าต้องดูกันนิดนึงนะครับแต่แล้วแต่ครับแต่ละทีมอาจจะมีแบบว่ากลยุทธ์ในการเล่นบอลที่แตกต่างกันไปนะครับ ไปต่อครับสิทธิชัยครับ จับบอลครับ เบอร์สองนี่น้องเซนนะครับ ไปแล้วครับจังหวะนี้โอ้โห ยังมันสกัดไม่ได้ยิงไม่ยิงครับยังไม่ยิงครับ ตอนนี้ทีเค รอรายชื่ออยู่นะครับในขณะที่ทางฝั่งของสิทธิชัยที่ส่งรายชื่อมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามีใครกันบ้างนะครับ สิทธิชัยในรุ่น ยู สิบเอ็ด นะครับมีผู้เล่นดังต่อไปนี้ครับผู้รักษาประตูน้อง อี คิว ครับ แล้วก็เบอร์ยี่สิบเอ็ดเพตันครับเบอร์เจ็ดเจไดเบอร์สิบเก้ามานัทเบอร์สิบเอ็ดคอสเบอร์สิบเจ็ดอ้างเบอร์สี่น้องพรีมสิบสามอโลนสิบสี่คุณเบอร์สามสโตนแล้วก็เบอร์สองน้องเซนนะครับนี่คือผู้เล่นของสิทธิชัยในรุ่น ยู สิบเอ็ด อ้าวเย้โอ้ย แปลกไปแปลกไปหน่อยครับช็อตนี้
ทันเดอร์ ทันเดอร์เอาหน่อย ยิงได้ลูกใหญ่กว่า
เอาละครับว่ากันต่อครับเจได เตะขึ้นมาครับ
อย่าให้เขาเล่นอย่าให้เขาเล่น
เอาละครับหวดไม่ไปไหน เอาแล้วเอาแล้วยังไงโอ้โห หวดทิ้งไปก่อน ที เคครับ เอาแล้ว เตะเข้าไป
ช้าก่อนช้าก่อน สวย
ไปต่อครับ ไปต่อครับอืมยัง ยังไงดีครับตอนนี้เตะเข้าไปครับ
เยี่ยม
ออก
ทันเดอร์ตาดูบอลมี
ได้ทุ่มบอลครับสิทธิชัย ทุ่มบอลมา เอาวิ่งแล้วครับโดนบังเตะขึ้นไปครับทีเค พยายามจะแย่งบอลครับคูคลิกกันอยู่เตะเข้าไปครับ ทีเคนี่จากจังหวัดน่านนะครับวันนี้สองทีมจากต่างจังหวัดครับนอกเหนือจากสายโมขับแล้วก็จะเป็น TK Academy จากจังหวัดน่านนะครับ แล้วก็ทีมจังหวัดแพร่วันนี้ห้าทีมด้วยกันครับ สิทธิชัยเจ้าบ้านครับกอเลียซีทีดีอะคาเดมี่สวนเขื่อนอะคาเดมี่แล้วก็เวียงโกไซวอริเออร์ครับ รวมกันเป็นวันนี้เจ็ดทีม ครับ เจ้าของรถฮอนด้าสีขาวนะครับหมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าเก้าสองเจ็ดแปดให้กรุณาย้ายรถในเวลานี้ด้วยนะครับฮอนด้าสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าเก้าสองเจ็ดแปดให้กรุณาย้ายรถเวลานี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ชมกันต่อครับ เอาละครับทำอย่างไรครับตอนนี้ ต่อบอลกันไปมาครับ หวดยาวๆยาวไปยาวไป เอา โอ้โหโอ้โหจะดูเล่นที่บอลนะครับแล้วก็ออกข้างไปครับ ถูกบอลมาไปแล้วครับเด้เข้าไปข้ามคานโอ้ย ข้ามคานออกไปอย่างน่าเสียดายครับน้องอารอน เตะโอ้โหดักไว้ได้ครับ
โอ้โหขอบอลเล่น
เอาละครับเอาละครับตอนนี้ลุยต่อครับพยายามจะสกัดไปครับน้องเซน โอ้ยาวขึ้นมา ออก
เยี่ยมลูกเยี่ยม
ไปต่อครับ TK Academy ครับก็นำโดยโค้ชเต็มนะครับต้องบอกว่าตอนนี้นี่มันลุยบอลเด็กแล้วนะครับหลังจากที่ผ่านมานี่เราจะเห็นแต่ ที เค หน้าวอริเออร์นี่ก็รายการ บอลสิบเอ็ดคนนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับบอลเจ็ดนะครับ หลังจากล่าสุดนี่ก็ ยู สิบสี่ ครับในรายการสวนเขื่อนซัมเมอร์คัพนะครับที่เราไปถ่ายทอดสดที่ สนามสวนเขื่อนมานะครับแต่ว่ามาวันนี้ครับมาที่ล่องซอครับก็มาลุยเลยครับสำหรับรุ่นเด็กๆครับ TK Academy เตะขึ้นมาครับ ไปต่อครับ เอาทำอย่างไรครับโอ้โห เอาละครับหาจังหวะอยู่ครับน้องคุณเปิดไปไปให้กับน้องเซน น้องเซนครับน้องเซนเปิดไปแล้วก็หลับบอลครับ
แบบต้องห้องเลย เยี่ยม
เตะยาวขึ้นมา เอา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 ยังไงครับไปแล้วครับน้องสโตนสโตน โอ้ ออกหลัง เป็นเตะมุมครับ
ผู้ดูบอล
คู่ต่อไปนะครับเตรียมความพร้อมได้เลยนะครับ สวนเขื่อนกับสายบัวขับนะ คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยครับเชื่อว่าน่าจะวอร์มกันแล้วนะครับ เตรียมความพร้อมได้เลยนะครับที่ข้างสนามได้เลยนะครับ โอ้ยเตะทิ้งโอ้ย นะครับผมเสียวว่าจะมาหาผู้บรรยายนะครับ ที่ผ่านมานี่กล้องเกือบแตกนะครับ ถ้าตั้งพื้นสนามแต่วันนี้มีนั่งร้านครับสบายมากครับวันนี้แต่ว่าแนะนำว่าบอลอย่ามาหาผู้บรรยายเลยครับ หนีไม่ทันครับ ไปต่อครับอโลน
ชี้หลังลูกชี้
อโลนไม่มีเหงาแน่นอนครับวันนี้ต้องเล่นกับเพื่อนครับวันนี้ โอ้โหไปไม่ทันครับน้องเซน
ต่อคิดรถยังมานะ ต่อต่อเอารถยังมา
นัดหน้าคู่หน้าจะเป็นนัดสุดท้ายแล้วนะครับในรอบแรกนะครับ ปั๊มบอลกันทีนึงออกนะครับ สายบัวขับนี่โอ้โหเรียกว่าคู่หน้าแล้วก็คู่ต่อไปนี่ติดกันเลยครับ ยู สิบเอ็ด กับ ยู เก้า นะครับสายบัวขับนะครับแต่ว่าจะเป็น ยู สิบเอ็ด ก่อนนะแล้วก็ตามด้วย ยู เก้า ปุ่มบอลมา อย่างอีกทีนะครับว่าทีมไหนชนะนี่โอกาสเข้ารอบสดใสเลยนะครับ ก็สำหรับรายการนี้นะครับรายการนี้ก็จะมีถ้วยรางวัลมอบให้นะครับ มีถ้วยรางวัลมอบให้ครับวันนี้ โอ้ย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 โอ้โห ยังเซฟไม่ได้ครับโอ้โห กองเชียร์ TK Academy ใจหายแวบ
เอาไหมเอาไหมลูกเอาไหม
เอาละครับตอนนี้ก็เปลี่ยนตัวมาเรื่อยๆแล้วนะครับ
ภูข้างหลังอ่ะภู
เปิดไปออกหลัง ว่ากันต่อครับโมงไปทีหนึ่ง ไปต่อครับ ไปแล้วไปแล้วจริง เรียบร้อยหมายเลขสิบสามน้องอโรนครับจากสิทธิชัยไปเลยครับสองศูนย์ โอ้โห เอาแล้วครับเจ้าบ้านครับโอ้โหวันนี้อาจจะได้เฮหรือไม่ครับวันนี้ โอ้ในรุ่น ยู สิบเอ็ด นะครับ ไปต่อครับต่อบอลกันไปมานะครับ เอาแล้ว เอาแล้วติดครับ หมดเวลา แปลว่า TK Academy ก็แพ้กับสิทธิชัย Academy ไปศูนย์ประตูต่อสองครับ